สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่เทิงรถเด้อค่ะ มันอาจสิโยกเยกแหน่จักหน่อย กำลังออกจากบ้านค่ะ สิเดินทางไปยางสีสุราษฎร์ ไปเฮ็ดธุระธุรังเนาะค่ะ ตามคำเรียกร้องค่ะ มื้อนี้แขกพิเศษที่พี่น้องอยากพบอยากพ้อคือผู้ คือสิเป็นไผพี่น้อง ติดตามได้เลยค่ะ ส่ง ส่งต่อให้พ่อแหลมค่ะ
อ้าวสำบายดีสำบายดีสำบีได้
ดีนะ
โอ้สวัสดี
เอาหนาเอาหนาเอาหนายังก็เพิ่นหนาขี้กากออกกันเอาหนาดีๆมาบอก
เอานะ หน้ามอด
หนามาแล้
เขาว่าหน้ามอดเขา
ว
เบิ่งกล้องแหน่มันเห็นพ่อลีบ่น่ะ
เป็น
เอ
เจ้าถือเที่ยงเที่ยงแห้น่
ย
เออระระดับ
เอา
international พี่น้อง
เฮ้ยยังก่อนซุปเปอร์
มือขับรถของบอสโจ
เออ
มื้อนี้มาเป็น
มื้อนี้มามาของบอสแหลมมื้อนี้
เออครับเราเอาของบอลแหลม
จัดให้ค่ะพี่น้องอยากพบอยากพ้อพ่อลี
จัดให้พี่น้องอยากเห็นหลายอยากเห็นพญาลีขึ้นฮอดพญาลี
เอาอย่างนี้ต่อ เอฟ ซี ก็ทักไปอยู่ไปหยังคือบ่ไปหาอีพ่อเนี่ย
เออเนี่ยขับรถ
เลยว่าเออมันมีโอกาสไปอยู่ดอกนะก็พอดีมื้อนี้
มันมันก็บ่อยู่ไกลกันเนาะ
พอดีมื้อนี้ได้มารับใช้นะครับมาขับรถให้ขี่ก็คือถ้าเราสิไปไสมาไสนี่ก็บ่ให้ผู้อื่นไปคือตรงนั้นผมไปขับรถ
สิไปหยังสิไปหยังมาหยังฮู้จักเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหลังนะพี่น้องคลิปนี้
เฮ็ดไปนี่ล่ะจักเราสิไปหยังก่อนนี่บ่ทันรู้จักอยู่เดะ
เออ เดี๋ยวสิไปโพพุ่นน่ะสิไป
ไปไสก่อน
ไป
ยังสีสุราษฎร์
ย่างศรีสุราษฎร์ไปหาผู้ใดว่าติไปหา
เออศรีสุราษฎร์ ตั้งแต่ว่าทันได้ไปหาไผติ
บ่ไป
มวย
บ่
เรื่อยเรื่อยก่อน
มาแล้ว
ฮะ
ตอนนี้คือไปเรื่อยเรื่อย
ก็คืออุบไปก่อนติ
อุไปก่อน
ก็คือผู้นั้นบ่ทันได้บอกว่าคือไปหาไผติ
เออไปหา
แต่ว่าบอกแต่ว่าสิไปยางศรี
ผู้ใดเดาออกพี่น้อง
อืม
มันมีอยู่มันมีอักษรย่อมีสองตัว
อิหยัง
มีดอพ่อดอพ่อดอเด็กดอพ่อบ้าน
อ๋อ รอ รอพ่อ
นี่นะสองตัวแล้วพี่น้องเดาเอาเด้อ
โอ้ยข้อยก็เดาถูกรอพ่อ
อันผู้ใด <laughs> โอ้ตำคน
แต่ตอนนี้จัดให้ก่อนเนาะเรียกร้องหลายอยู่
จ่อผู้ใด
เรียกร้องหลายดีนี่
เอออยากไปเห็นพ่อใหญ่ลีกับพ่อใหญ่แหลมผู้ใดล่ะทักไปทางเฟซอยาก
เออ
ถามพ่อลีดูไปทำมาหากินหยัง
เห็น
อันนี้ไม่ใช่
บ่ถามข่าวถามคราวกัน
แม่ใหญ่มา
ไม่ใช่มา
แม่หมอนแม่หมอน
สวัสดีค่ะ
เออนั่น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 นี่ละนี่ละ
ถือกล้องเที่ยงเที่ยงแหน่เด้อเพิ่นสิวิน
นี่ละคู่โซกเพิ่นเนี่ย
อันนี้ปตทเนี่ยนี่
อันนี้อันนี้คู่โซกของพี่นี่อันนี้ปตทกำลังสิเข้าปตทนี่เติมจังหวัดน้ำมันนี่
มาอาเสี่ย อาเสี่ยเอากล้องมาอาเสี่ยจกเงินเติมน้ำมัน
เออ
ป๋า
โอ้ ไปมากมื้อติดเสีย
อ่า อ่า พ่อแหลมถือกล้องอาจสิวินจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลยครับ เบิ่งเอา
อืม ค่ะ
ใช้วิจารณญาณเบิ่งเอา
จ้ะ เขาเจ้าว่าจั่งใดว่าแต่พ่อ พ่อ พ่อแหลมนี่เบิ่งเบิดว่าซั้น วินปานใดเขาเจ้าก็เบิ่ง
ธรรมดาล่ะครับ
เออ
เราเฮ็ดได้ถือว่าบุญแล้วล่ะ
แม่น
เราเฮ็ดให้เบิ่งได้
อ้าว พ่อ อั่น ซำจอดรถ รถเติมน้ำมันนี่ ไปทำมาหากินหยังซุมื้อพ่อลี
โอ้ยอยู่บ้านปลูกผัก
แม่นบ่
เฮ็ดสวน
คือเห็นอุ้มแต่ไก่
ก็สิมีคือว่าเฮ็ดเฮ็ดพอได้นั่นเฮ็ดออกมาแก้เซ็ง
อ๋อ
พอได้เมียงเช้าเมียงแลงพอได้ลูบหน้าลูบหลังอยู่เด้อ
เออ ปลูกผักนี่อยู่รั้วอยู่สวนนี่บ่แม่นแม่หมอนบ่
ค่าน้ำมัน
รึแม่ รึแม่ หวัดดีค่ะแม่หมอน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้แม่หมอนก็ไปนำเนาะค่ะ ถือโอกาสมาเปิดหูเปิดตา เอาเลาออกจากสวนเนาะค่ะ เลา
ก็
มาตรงนี้
ปกติเลาบ่ค่อยได้ไปไส เลาสิอยู่แต่สวนกับตลาดนัด
ก็ว่าก็ว่าเลาปลูกอยู่ล่ะพ่อใหญ่ลีเลาก่นขุมให้อยู่
อ๋อ เออ เลาก็มีหม้องดีอยู่หั้นล่ะ
ต่อไปจั่งเอาไปพ่อแหลมไปเยี่ยมชม
ค่ะ
ผักสวนครัว
โอ้ยจักหน่อยสิไปเอาผักมามาคัดส้ม
อ่าไปเบิ่งเฮ็ดคลิปนำไปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
อ่า
อยู่ดีสำบายตั่วพ่อลี
เบิ่ง อยู่ดีสบายแต่ว่าบ่มีแรง
ฮะ
อ่า เอ้า คือว่าจั่งซั้น
คือคือกันเนี่ย
ฮะ
คือว่าจั่งซั้น
คือคือกันเนี่ย
เจ้าอยู่ดีมีแรงบ่
สบายอยู่บ่มีห้าง
เออ โอ้ เขาว่าความ ความมีแรงไม่เคยปรานีใครนี่บ่
แม่น
โอ๊ย แต่ว่าแม่นุ่ยอยู่ไสแม่นุ่ยก็มีแรงเดะ
นายหมดสภาพหมดหมดสภาพ
เซเว่นบ่พากันเข้า
โอ้
บ่หัวซา
บ่เข้าเลย
อยู่อยู่จังมั่ง
ยันว่ายันว่าประตูนี้
แต่เบิ่งกับตัวนี้
<laughs>
ยันว่าประตูนี้เข้าบ่ได้
ระบบเซเว่นบ่ได้
อืม
เออระบบระบบน่ะประตูบ่ดีปานใดว่ะ
ไอ้
จังนักมาเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
บ่กล้าขับรถเนาะพี่น้อง แม่นุ่ยบ่เคยขับรถเกียร์ออโต้ เคยขับแต่เกียร์ธรรมดา ก็เลยเอิ้นพ่อลีมาให้พาไปธุระ พอดีเลาว่าง รถคือเต็มปั๊มแท้ คือบ่มีทางไป
เออจักมื้อใดมื้อดีคืนดีก็สิไปพุ่นละไปเอาส้มเอาผักมาคั้นส้มพี่น้อง
จ้า มื้อใด อั่น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแม่นุ่ยกับพ่อแหลมก็สิไปเยี่ยมพ่อลีกับแม่หมอนฮอดบ้าน
ถือโอกาสจักมื้อ
ไปหาแนวอยู่แนวกิน ถ้าไปหั้นบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้อง ธรรมชาติอีหลีเดะบ้านแม่ใหญ่หมอนบ้านพ่อใหญ่ลีนี่
ว่าให้มันแหลมไปใส่เบ็ดแหมใส่เบ็ดเหยื่อปูตัวนี้
อือ
ได้แหลม
ฮะ
มาใส่เบ็ดเหยื่อปูมันปลาคอตัวละโลสองโลสามโล
โอ้
พู้นน่ะ
โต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 
เหยื่อปูใส่น้ำซีแหม
ปาด
บัดนี้หาปลาเข็งไว้ไปเสียบร้อยไว้มันกินปลาข้าว
มื้อวานมื้อแลงวานนี่มาตัวหนึงขังอยู่หั่น
ไป
สิประมาณห้าขีดนี่ล่ะ
ปลาข่อ ต้มมื้อเช้านี้
ฮะ
ต้มแล้วตัวใหญ่น่ะ
เอาต้นตัวใหญ่แล้วบ่
แม่น
โอ้ก็ของแม่นเลยซั่น
อืม
ของมันกี่โมงตรงนี้เนาะ
แม่นหยัง โอ๊ย เหลืออยู่ตอนเดียวพ่อ
คือว่าปลาบ้านแพงมื้อจักมื้อน่ะลงหาเมียบ่พอเจ้าลงหามื้อนั้น เจ้าละลงตมเซหน้าเซหลังข้อยละอุ่ยนำว่าซั้นข้อยย้านเจ้าล้ม ล้มอีหลี
หลวงพ่อ
ไปกับแขก
เออพาแขกไปนั่นล่ะ
อั่น หลวงพ่อแหม เห็นยายแหลมกับ อั่น แม่นุ้ยไปใส่เบ็ด จั่งใดว่าเอาน้ำมาหด มาหดหยังพ่อรึ มาหดดินบ่
หัวต้นไม้มัน
หดดินหดต้นไม้ บ่แม่นแต่ดินแหล้ว พื้นน่ะแหม ถนนนั่นแหม
มือหัวซักหัวขวบ้
พี่น้องเอ ย ขี้ดินเหนียว แม่หมอน
แก่นละม่วนติ
มันบ่แก่นแหล้ว
แจ้งกับมือ
ติดตีนแกะจั่งใดก็บ่ออก เหนียวก็เหนียวโพดเหนียวโพ
พากับพาอีดี
ค่ะ
เออยามยามเฮาบ่ไปบ่ไปเฮ็ดเด้
บ่เฮ็ดเดะ
มันสิเฮ็ดยามเฮาไปเนี่ยยามเฮาไปใส่เบ็ดหาหากินนี่ล่ะ
เออ เออ แนมเลา แนมตาเหลือกเมาเมาเด้อวัยรุ่น
ไปเทรา
<laughs>
มันก็มึนอยู่อาการน่ะ
น้ำบึงหมดเลยติ
มันอยู่หมดแล้ว
พ่อลี อั่น แฟนคลับถามว่าพ่อลีบ่มาขับรถให้บอสอีกบ่วะ
เอ้ยกันนี่เดี๋ยวบ่นี่ล่ะคันว่ายายแหลมซื้อรถจังสิขับไป
เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อ เราคือสิ
ครับส่วนตัวให้ยายแหลมสิไปอยู่
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พ่อ เฮ็ดจั่งใดเราสิมีบัตร
จักว่าจะยื่นว่าสิมามาขับส่วนตัวบ่เอาค่าจ้าง
เพื่อจะขับให้ยายแหลมที่
เอาบ่เบิ่งเด้อว่าซั่น
อืม
ว่ายื่นก็ได้โอ้ยบ่
รถก็มีแล้ว
บ่เอาดอก
บ่มีคนขับแล้ว
บ่เอาดอกค่าจ้างเดี๋ยวให้บ่เบิด
คือเดี๋ยวนี้สภาพบ่ไหวคือเก่าแม่นว่าสิบ่ไปแม่นครับพี่น้องมันขับไปไกลแล้วมันมันเมื่อยนะสภาพมันรับบ่ได้คนเฮาอย่าฝืนเด้อรถมันบ่แม่นอื่นเด้อ
พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ
การพักผ่อนมันก็ธรรมดาแต่ว่ามันร่างกายของเรามันอายุหลาย
ห้าสิบแล้ว
ถ้ามันพลาดมาแล้ว
ห้าสิบยังอ่อน
ถ้าพลาดมาแล้วมันเอาคืนบ่ได้นะครับเด้อแต่ว่าคนเรามันต้องประเมินเจ้าของนำ
ของนั่นเด้หมู่ข่อยไปอิหยังล่ะหมู่ข่อยไปไทย
บึงกุย
บึงกุยแล้วกลับมาก็นำหนึ่งก็พารถลงข้างซ้ายออกมาจากบึงกุย
นี่เด้บึงกุย
เออเอองานนี่ล่ะ
อ๋อบ่บึงกุย
เอองานนี่ล่ะนี่
นี่เด้บึงกุยนี่
เออเออมัน
เอ้ามื้อนึงคือเห็นไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานติไปยังไม่ฝากลูกฝากหลาน
โอ้ ยลูกหลานก็ดื้อ
ได้บักถั่วดิน
ฮะลูกหลานเจ้าดื้อบ่
ลูกหลานก็ดื้อโพดเว้าบ่ฟัง
บริวารเนี่ย
เออถ้าถืออยู่มาหลอยดึงปั๊บโลด
อ๋อ
ห่วยโอ้ยนั่นคนเฮาก็มีงานจับจอจับจอจับจอกำลังสิไปพุ่นละไปแห่งหนึงไปหน้าหน้าแห่ง
ฮะ
วดพ
เอ้า คือสิบ่เห็น ลงไปเบิ่งเปหยัง
ใช้เราคือ
มีสีบ่อยู่หั้นติ
ไปรางวัล
ไปไสเบิดล่ะ
ไป
เบิ่งเรือนนั่นแม่กวนอยู่หั้นตรงข้ามกันนั่นเลาอยู่เรือนบ่
ไปยัง ไปน้
เฝ้าว่า
ไปไสมื้อนั้น อยู่โรงเรียนมีบ่ค่ะ
เดินทาง
โทรโทรมาบอกว่าน้องน้องยูมิอยู่เรือนพิมพ์ไหมเด้อแม่ว่าจั่งซี้แหมโทรมาบอกแม่แหม
แค่เราไป อันนี้พอดีกำลังขับรถออกจาก
โกสุม
โกสุมพิสัย
ไปยังศรีสุราษฎร์
ไปยังศรีสุราษฎร์
ว่าคนยังยังมากันอีกทีนึงว่าอยู่ไส
ว่าสิเฮ็ดหยัง
ว่าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ กิจกรรม
มันก็สิมาม่วนนั่นล่ะ ลูกสาว ที่บ่เอามากับเจ้าผู้นี้ มีไปว่าซั่น เออเบิ่งพญาลีก่อน พญาลีเราอยากมาง่ายส่ำใด
มีเวลา ทำได้
เจ้าของก็ว่าสิกลับมาใส่แผนอยู่มื้อนี้สิใส่แผนเทื่อ
เอาสำหรับอันคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปค่ะว่าเราสิไปหยัง
เออเดี๋ยว
ไปไสไปหาผู้ใด
เดี๋ยวพ่อพี่พ่อน้องไป
จัดให้แล้วเด้อค่ะตามคำเรียกร้อง
เออเห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นข้างๆเก่าก็มีแฮงดอกพี่น้อง
เห็นหน้าอยู่
อ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
หาอยู่ หาคือเก่าบ่
หน้าคือเก่าบ่พอลี่ถาม
เอาแหลม
หน้าไผกว่าเก่าอยู่
ฮะ
ไผกว่าเก่าอ่ะ
ไปบ้านไหน
เป็นหลายกว่าเก่า
เป็นแล้ว ผมก็ต้องนำเนาะ บ่ต้องไปหาทุกคนน่ะ
เอาสำหรับ
ว่าเตารีดมันบ่เบิดแบตนะก็เลยบ่ได้รีด
เออบ่ได้เรียนในซื้อ
ก็บ่ได้รีดหน้าพี่น้อง เฮาก็ดีที่ไป
ว่าไป เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เราค่อยมาพ้อกันกับคลิปคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้
บาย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 ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สำบายดี